สวัสดีค่ะ เราจะส่งกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ ตอนนี้เกิดระบาดรอบ 3 แล้วโควิด ตรงนี้คือสวนจตุจักรปกติจะมีคนเยอะมากจนไม่มีที่เดินเลย จนเบียดเสียดยัดเยียดกัน แต่ตอนนี้ณเวลานี้ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบสนิท การค้าในจตุจักรก็เหมือนหยุดชะงัก ไม่มีคนเลยค่ะ ก็ขอส่งกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศนะคะ ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ และเราเชื่อว่าพลังคนไทยทุกคน จะสู้กับโควิดรอบ 3 นี้ผ่านไปได้เหมือนรอบแรก ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอยู่ในณขณะนี้อยู่ ขอให้คนไทยมีสติ มีความเชื่อมั่น ของประเทศไทยเราเอง ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ติดโควิดยังน้อยอยู่ ถือว่าไม่เยอะมาก เพราะไม่ใช่ว่าประเทศไทย จะเจอวิกฤตโรคระบาดรอบ 3 แต่มีอีกหลายๆประเทศทั่วโลก ที่เกิดโรคระบาด รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 ตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทย ก็ถือว่ายังน้อยแต่ก็อยู่ใน วิกฤตเหมือนกัน เพราะคนที่ติดเชื้อ รายวันโดยเฉพาะกทม. จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อเยอะที่สุดของประเทศไทย เพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยทุกคน อยู่บ้าน ถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าพยายามออกมานอกบ้าน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคที่อยู่ในอากาศหรืออยู่ในที่ต่างๆ เราจะไปสัมผัสหรือมีการติด มาด้วยหรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบได้ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงที่ชุมชนแออัด คนไปเยอะๆ เพราะตอนนี้วิกฤตในกทม.ถือว่า หนักหน่วงสาหัสสากรรจ์ เตียงก็เต็ม ถ้าเกิดเราเป็นจริงๆ เราโทรไปไม่มีใครรับสาย บางคนอาจเสียชีวิตใน คอนโดห้องพักหรือ ที่ลง โซเชียลกัน ก็ ตายกันเยอะพอสมควร ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ พอประชาชน ทั้งกรุงเทพ รวมตัวรวมใจกันอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อและเพื่อ ป้องกัน ตัวเองและเพื่อสังคม ผลออกมาก็คือเศรษฐกิจของประเทศไทย หรือที่ต่างๆตามตลาดนัด ต่างๆก็คือเงียบสงบ ไม่มีคนเลย ก็คือสรุปง่ายๆก็คือได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง คิดว่าภายในปีนี้โรคโควิด -19 ขอให้หายไปจากประเทศไทย และหายไปจากทั่วโลก อย่าให้ มาระบาดที่เมืองไทยอีกเลย เพราะ คนไทย ราก หญ้าอย่างเราๆ จะพากันลำบาก อดอยากปากแห้ง คือหาเงินฝืดเคือง เงินทองก็หายากอยู่แล้ว แล้วมาเจอโรคระบาดอีก ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่สกัด โรคโควิด -19 รอบ 3 ให้ พ้นจากประเทศไทยให้ได้ค่ะ ใส่แมสล้างมือให้สะอาดก่อนออกจากบ้านปฏิบัติตาม หน่วยงานราชการที่เขา ออกกฎ มาบังคับให้ประชาชนทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อ ที่เราจะได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ ไปด้วยดี และจะไม่มีการสูญเสียให้มากยิ่งกว่านี้ แต่โรคระบาดก็ไม่สามารถที่จะควบคุม ไม่ให้คนเสียชีวิตได้ และสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยทุกครอบครัวนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านพ้นไปและสู้ต่อไปในอนาคตนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยและทั่วโลกจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิม ขอให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขทุกๆคนนะคะ